สวัสดีเด้อจ้า เอื้อย Tutaphafan ค่ะ พ้อกันอีกแล้วจ้า มาดื่มกาแฟดำ แล้วก็นั่งตากแดดกับเอื้อย Tutaphafan สักอันสบายๆ จักประมาณ 5 นาทีเนาะ เอื้อยก็เพิ่งเข้าเฮือนมาเมื่อกี้นี่ค่ะ ไปทำงานทาสีเรือค่ะ ทาสีเรือเลิศไปอันซ่อยแฟนอันไปอันนี้นะ ที่ว่าอันขูด ขัดกระดาษทรายอะจ้ะ ขัดกระดาษทราย ก็ยังบ่แล้วดอกค่ะ อันก็เป็นช่วงหนึ่งมีแต่ข้างบน ข้างๆ เรือก็ต้องทำใหม่ ก็ต้อง เพราะมันเป็นเหล็กเนาะจ้ะนะ มันต้องทำ มันต้องทาสีสินะ คันซั้นมันก็เป็นสนิม ก็ค่อยๆ ทำกันไปค่ะ อากาศก็ดีดี เอา เพิ่งมาฮอดเฮือนแล้ว ต้มกาแฟแล้วเมื่อกี้แล้ว มาค่ะ นั่งกับอันเอื้อยตากแดดจักหน่อย บรรยากาศข้างนอก ฟังเสียงนกฮ้อง ลมพัดเบาๆ ซะเนาะจ้ะเนาะ จิบกาแฟไปนำกัน กอไม้ก็กำลังนานแตกยอดค่ะ ดอกไม้ก็บานเต็มปิ๊ดอยู่เฮือน อยู่ทางหลังบ้านนี่ หมดแล้วจ้า พักผ่อน ดื่มกาแฟนั่งตากแดด สไตล์เอื้อย Tutaphafan นะจ๊ะเนาะ เอา วันนี้ก็ไปทำอาหาร อาหารแลงบ่ค่ะ ไปเฮ็ดอาหารก่อน <coughs> แล้วก็กินข้าวล่ะค่ะ กินข้าวแล้วก็ตอนกินข้าวก็เบิ่งข่าวเนาะจ้ะเนาะ ก็สบายๆ ค่ะ ลางเทื่อก็เอื้อยน่ะออกมานั่งอันข้างนอกสักครู่ เพราะว่ามันยังอันแดดยังจ้าอยู่ ก็ให้พ่อแม่พี่น้องมีความสุขจ้า ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามเอื้อยเด้อจ้าเด้อ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สไตล์เอื้อย Tutaphafan สวัสดีเด้อจ้า